สวัสดีครับเพื่อนๆครับเกษตรผสมผสานบ้านทุ่งลุงต๋อมมาแล้วครับ วันนี้ลุงต๋อมมาที่สวนพ่อเป่อีกครั้งหนึ่งก็มีเพื่อนๆ <laughs> สอบถามมาว่าไปถ่ายมาให้ดูหน่อยว่าที่สวนพ่อเป่ยังปลูกอยู่ไหมลุงต๋อมก็เลยมาพอดีมีพี่ๆที่ ดูใน YouTube แล้วอยากได้ให้ลุงต๋อมพามาลุงต๋อมก็เลยพามาชมอีกครั้งหนึ่ง ประมาณนี้แหละนะครับยังปลูกอยู่ และก็ยัง ตัดไปแล้วหลายรุ่นครับ ยังสวยอยู่เหมือนเดิมเนี่ยนะครับ คนที่อยากได้ก็จะมาชี้เอามาเลือกเอาก็ได้ <laughs> มาตัดเองก็ได้นะครับสวนพ่อเป๋นี่ปล่อยให้เข้าแบบสบายใจเลยนะครับ ถ้าเอาไว้กอหนึ่งเอาไว้เยอะๆมันก็จะ ลำเล็ก นะครับ ก็จะได้ข้อได้ตาเยอะถ้าจะไปทำพันธุ์เนาะแต่ถ้าจะ เอาไปหีบน้ำก็กอหนึ่งก็อย่าไว้เยอะก็แล้วกัน ก็จะได้อุดมสมบูรณ์เดี๋ยวไปเดินตามพ่อเป๋แล้วก็ไปชมเนาะ <laughs> ลุงต๋อมจะพาเดินตามนะครับวันนี้ไม่ได้ถามอะไรมากเพราะว่าลุงต๋อมถามไว้หลายรอบแล้วเดี๋ยวจะเบอร์โทรนี่จะขึ้นไว้ให้ตลอดเลยเพื่อจะได้สอบถามแล้วก็คนที่อยากได้เนาะคนที่อยากได้พันธุ์ ลุงต๋อมก็จะเอาเบอร์โทรทิ้งไว้ให้ใต้คำอธิบายใต้คลิปด้วยนะครับ ก็เนี่ย สวยๆเลยนะครับอยากได้ก็ มาเลือกเอา <laughs> คนที่อยากสร้างรายได้เนาะลุงต๋อมว่า อันนี้มันไม่ใช่อ้อยที่ส่งโรงงานนะครับเป็นอ้อยที่เราไปหีบน้ำนะครับไปหีบน้ำซึ่งเรากำหนดราคาได้เวลาเราไปหีบน้ำขายไปบรรจุขวดขายนะครับหรือว่าไป ทำน้ำเชื่อมน้ำคาราเมล ไซรัปส่งกับร้านกาแฟอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าทำไซรัปไว้กินไว้ใช้เองนะครับทำน้ำเชื่อมไว้ใช้เองก็ได้ หรือจะแปรรูปเป็นน้ำตาลเกล็ดอย่างเงี้ยก็ได้นะครับไม่ต้องไปเข้าโรงหีบเนาะ เราตัดวงจรพวกนั้นไปเป็น คน ทำเองนะครับเนี่ย ที่ฝนมาเยอะๆนะครับฝนมาเยอะๆเนี่ยเขาก็ยังไม่ตายนะครับเขาอยู่ได้อ้อยนี่เป็นพืชที่ทนน้ำอยู่ ทิ้งกิ่งทิ้งท่อนพันธุ์ลงไปในสระน้ำก็ยังเกิดยังรอดนะครับก็คือปลูกง่าย แห้งแล้งก็อยู่ได้ ก็ลุงต๋อมมาถ่ายไปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อคนที่อยากทำเป็นแนวทางเป็นอาชีพเสริมเนาะ ไม่ได้บังคับเด้อ <laughs> ไม่ได้บังคับนะครับเอามาให้ชม ใครที่คิดว่ามันเป็นเหมาะกับบริบทตัวเองเอาไปทำก็ ลองดูนะครับตามนี้ เพื่อนๆเห็นผ้าแดงไหมอันนี้ก็คือ <laughs> คนที่อยากได้นะก็มาจองไว้นะครับแล้วบอกให้พ่อตัดให้ก็แล้วแต่เนาะคนที่ เห็นกอสวยนะครับอันไหนกอสวยแล้วลำสวยอย่างเงี้ยมาสั่งเอาไว้หมาย ผูกผ้าแดงไว้ก็ได้ว่าจะเอากอนี้กอนี้
อ้อยมันก็ไล่เลี่ยกันซ้ำเฮาเรียกไข่เป็ดไข่ไก่นี่
คือจังเพิ่นมาเรียกละเรียกไปเรียกมาโอ๊ย
เรียกไปเรียกมาที่เรียกตัดเอาวะ
ข่อยวิทย์เจ้าตัดให้ข่อยโลดว่าซั่น
ต่อไปต่อมาเว้ยตัดรถพะนะ
ตัดโลด
ก็เจ้าว่าเขาจะขอได้พะนะ
เอาลำน้อยๆก็ได้เนาะ
อยู่นี่แหละดีที่สุดอ้อย
นี่ เอาลำเอาต้นนี่
เออนี่เอามาเอากว่านี่กว่าหนึ่งใจมากกว่านี้ก็ตัดกว่านี้ให้ว่าได้เรียก
เอานี่อันนึง
ให้เรียกเอาเนาะ
ลุงต๋อมมาเดินสวนพ่อเป่อีกครั้งแล้วครับมีพี่น้องเพิ่น อยากได้อ้อยไปปลูกก็เลยมา เดินนำหมู่เพิ่น <laughs>
นี่เวลาเฮาขายไปแล้วก็จ้างเพิ่นมาเฮ็ดซอยน้ำมันเถอะ
เนี่ย
นี่ครับ
อันนี้เตรียมปลูกไหมบ่พอคือว่าตัดตอออกแล้ว
บ่ตัดแล้วขุมเก่ามันละนั่นเด้ตอมัน
อ๋อ
เอา ใบมีดนั่นมีดตัดหญ้าเฮาแม้ขนาดใดมันยาวมันสูงอะตอหมู่เฮาตัดมันสูงๆมันเที่ยงเฮาก็ตัดปวดๆออกไปเลย
ครับ
ตัดจำเลย
ครับ
ตัดจำไปเลยจำดินแล้วก็ดินกบพร้อม
อืม
กบ หมู่นี่ก็ตัดไปเหมือนละเป็น ที่ว่า มันตัดซ่าแล้วก็มันก็บ่ทันขึ้นมาวันเถอะ
ครับ
บ่มันตัดมือเดียวกัน นี่เห็นมั้ย ขนาดเอามีดตัดแล้วเอาดินผมมันก็ขึ้นมา
ข้าวเดียวกับขึ้นคือเก่า
ครับ อัน
พี่น้องอัน
ตอนมาตัดขั้วหน้าบ่ได้ผู้ใดฟันยังไงก็ฟันไปเลย
เห็นมุ
อ๋อ
<laughs>
แต่ถ้าสิตัด เขาตัดให้เพิ่นหรือเพิ่นมาตัดเอา
เฮาตัดก็มีลางเทื่อเพิ่นตัดเอาก็มี
แล้วแต่มักตามใจพะนะพ่อแล้วว่า
มองนี่ แวกไปคือไปตัดลัดเครื่องเสียเพิ่นมาตัดเอาให้เพิ่นเรียกตัดเนาะ
อ๋อ
เรียกตัดเป็น
หมูผ้าแดงเอ้ยผ้าแดงท่านเพิ่นก็มัดไว้เพิ่นว่าสิเอาเพิ่นเอามันพ่อก่อนมันเนาะเพิ่นก็เลย้ว่าเอาเพิ่นเอามาหมายไว้เด้
โอ ครับ
ผ้าแดงท่านบ่หมดผมหมายเพิ่นหมายไว้เพิ่นสิเอาแต่ว่าเพิ่นเอาไปพ่อละ
ครับ
นี่ล่ะคันหมูตัดก่อนหมูตัดขายก่อนมันก็ขึ้นมาจังซี่แม่สมดินแล้วนี่
อ๋อ
นี่เห็นว่ามันสิไล่
เขาขึ้นนอให้เลย
นี่บ่พ่อเวลาเขาตัดนี่เวลาเขาตัดให้จงอันนี้ไว้บ่จงแหนงไว้บ่
บ่ฟันถิ่มเลย
ฟันถิ่มเลย
ฟันถิ่มเลยดีบ่ดีก็เอาอันใบมีดตัดขาดปวดๆไปเลย
ตัดอีกความ
ตัดดีความ มันการ สิขึ้นมาจังซี่ล่ะคันหมูตัดก่อนมันก็ขึ้นมา
ตอน เดี๋ยวผมถามเนี่ยผมบ่เคยปลูกเทื่อเนาะ
ครับ
เขาปลูกที่แรกนี่พ่อขุดหลุมก่อนมันบ่
ขุดหลุมก่อนกว้าง50คูณ50
กว้างเท่าไหร่ เลิกบ่ปานใด
เลิกกันโอ้ย20เส้นนี่ละคิดว่าเอา20พอดีล่ะ 30 มันเลิกโพด
ปานเกา ลำอ้อยนี่ว่างเลย
ครับว่างกับประมาณหลุมละโล หลุม
อ๋อ
อ้อยเฮาก็ โลนึงก็สิได้ในเล่า9ตา10กว่าตาขึ้นไปลังลำมันก็น้อยมันก็ได้10กว่าตาเนาะ
ครับ
ลังลำใหญ่ก็ได้9ตา3ท่อน 4ท่อนนี่ล่ะ
เอาอ้อมเลยว่าซั่นเถาะ
ครับเอานอนลงเลย นอนเฮียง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 กันลงไปเลย3ท่อนกับ4ท่อนนี่ละ
โอ้เอานอนเฮียงกันลงเสีย
ครับนี่สมมุติว่าเฮา ตัดอ้อยมันก็ ตัดท่อนหนึ่งมันสิ3ข้อตาจังซี่เด้ คันท่อนสั้นเฮาก็ตัด4ก็ได้ ตัดครึ่งนี่เนาะ1 2 3มาตัดนี่จังซี่
ครับ
ก็1 2 3มานี่มาตัดนี่อันนั้นในที่ก็ดึกที่ขอตาไปเลยวันเถอะ
อ๋อ
นั่นละ
วางนอนเลยติครับ
ว่างนอน แล้วก็เคลียร์ดินถมประมาณถ่วมลำไว้นี่ละ แล้วก็มันค่อยเกิดมาหลด
อ๋อ
แม่นปลูกนานี่ยังบ่ได้หด
บัดนี้ เราได้ใส่ขี้งัวใส่หยังไปพร้อมบ่
ใส่ขิงว่าห้องพื้นครับ
ห้องซะเกิน
ห้องเกิน
ขี้ไก่ดีบ่ ขี้ไก่ขี้หยัง
ขี้ไก่มันจะเป็นเขี้ยนะครับบ่ดีปานใด
โอ้จะเป็นเพี้ยติ
ครับมันเป็นเขี้ยละ
อืม
ขี้งัวสิดีกว่า
ขี้งัวดีกว่าขี้งัวขี้ควาย
ขี้งัวขี้ควาย
มันสิดีอยู่สองขี้นี่ล่ะบรรดาเฮา
ขี้หมูก็พอได้แม่นบ่
ขี้หมูก็สิพอได้อยู่แต่ว่าผมบ่เคยใส่แต่ว่าเขาว่าใส่ได้ดีแต่ว่าขี้ไก่บ่ดี
เบิ่งขนาดดินเป็นจั่งซี้แหมครับดินก็ยังเกิดเลาก็เกิดได้ไหม
ครับ ดินหินๆเนาะ
ดินหินดินลูกรังนำครับ
ครับ ดินก็ ค้นสาขึ้นมาไหมครับ
ครับ
ค้นสาหน่วยพุ่นล่ะขึ้นมาคูนี่ถม2 เมตรพุ่นนี่ครับนี่ พื้นเดิมผมอยู่
สูงขึ้นมาจากพื้นเดิมครับพู้นงานนา
พื้นเดิม2 เมตร
นั่นพื้นเดิม
ครับเลาขุดสระจากทางหลัง
มันยกขึ้น
ครับ
ท่อน้ำนี่เอาไว้ตลอดเลยตัวนี้
เอาไว้คันมันแตกกะคันมัน คือใบมีดก็มาตัดซื้อขอต่อมาต่อไหมนะครับ
พ่ออันนี้อายุประมาณเท่าใด
6 เดือนนี่
6 เดือนเหลืองามแล้วครับ
6 เดือนกับ3 มื้อแล้วล่ะ
6 เดือน3 มื้อเหลืองามแล้ว
นับเบิ่งกันนะลำ
นี่ล่ะใส่ขุมละโลครับ
2 3 4 5 6 7
มันก็ได้
8 9
ขุมหนึ่งก็ประมาณ30 กว่าโล
10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20ลำ
คันเฮาไปสั่งขาย ครับ 20ถึงกับ10กว่ากับ20กว่าน้อย มันสิเกิดมาที่บ่ต้องไปเสียดายว่าสิไปใส่ตาหนึ่งสองตานี่ครับ
อืม
มันต้อง10 9ตาอย่างหน่อยที่สุด เฮาลง9ตาถึง11 12ตา มันก็ประมาณขุมละโลละคันไร่หนึ่งก็400ขุมคันเอากว้างว่ายาวว่าจังซี่2คูณ2นี่2 เมตรคูณ2 เมตร
พ่อเลาสางใบให้งัวพร้อมครับ
สางใบกับกบไป
ใบ มันนี่
ใบ
แน่
ใบดิบ
หรือยอด
เอาไปให้งัว
ครับ
ครับแล้วก็คันงัวกินบ่หมดก็กินไปเห็นกบหญ้าไปนิดๆไปซั่นล่ะ นี่แหละครับ
บัดนี้สมมุติจั่งซี้พ่อสมมุติว่า มีจักเที่ยบ่ที่ตัดแบบตัดเที่ยเดียวพร้อมกันเบิดจั่งซี้มีบ่
ก็ตัดพร้อมกันเหมือนเหลิมคันตัดขายอัน ให้เป็นพันน่ะ
โอ้คือต้นเดียวนี่เอาออกให้เกลี้ยงเลย
เอาไอ้กอหนึ่งนี่ตัดนั่นนั่นลูกตัดยุ่น ตัดไปเทียกองสั่นเลย คันเขาตัดขายเอาเป็นพันมันต่อคันตัดดินน้ำจังเลี้ยงหาเอาลำใดมันใหญ่ก็ตัดขายไปเรื่อยๆมันนี่ป้งไปมาเรื่อยๆคันเขาตัดดินน้ำ
อ๋อ
พ่อเลาหีดน้ำเองนำ
คันตัดขายนี่ตัดเป็นก่อไปเป็นชุดไปเลย
อ๋อ
หมู่ได้ตัดแล้วก็เฮ็ดน้ำก้นมาเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับก็ ถมขุมถมหยังมันก็เอาปุ๋ยใส่มีปุ๋ยก็เอาปุ๋ยใส่มีขี้งัวก็เอาขี้งัวใส่ไปสั่นละ
ใบบักใหญ่นะ
เนี่ยมันก็ คนซื้อมันก็มักบ่คือกันเนาะคนก็เอาแก้วที่แน่ก็ไปส่งมาตัดให้ที่แล้ว
อืม
แล้วแต่ผู้มัก <chuckles> ผู้มักตามักลำ
ที่แล้วแถวของนี่เขาเจ้ามักแถวนี่มันงามแม่นบ่ล่ะ
ครับ
เขาเจ้าเขาเอาแถวมันงามเนี่ยเขาเจ้าชี้เอาของที่มันครับ
แล้วแต่ผู้มักเอาเลย
อ๋อ แล้วจะพูดมา แล้วชี้เอาแล้วก็เพิ่นก็บ่ตัดดอกลางคนน่ะเพิ่นก็ให้เฮาตัดให้นี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นว่าเอาอันนี้อันนี้ไปนี่ว่าซั่น
โอ้ข้องหนึ่งมันห่างกันประมาณ2เมตรครับพ่อ
2 เมตร2 เมตร
2 เมตรถ้านี่เมตรหนึ่งบ่คือ2คือกัน
2คือกันหมดแต่ว่าก็บ่เท่ากันเนาะครับ
2 คูณ 2
ผู้ขุดเนาะมันขุดไปเรื่อยๆว่าล่ะเขาก็คำนวณเอาส่ำใดส่ำหนึ่งแทกก็แทกพอปานนั้นแล้ว
โอ้ผมว่าสิมาจากได้พันธุ์ไป ปลูกซะนี่
อยากได้มันก็บ่ยากที่ครับตัดให้ลูก เดี๋ยวจัก100 โลก็สั่งเอาคันสิปลูกไร่หนึ่งก็400 โลบ่ผิด
อ๋อ
มันสิมี400ขุมเท่านั้นคันกว้าง2 คูณ 2นี่
อืมร้อยหนึ่ง400โลไร่หนึ่ง400โล
400 โลมันได้400ขุมครับขุมละโล ก็ที่บ่ผิดที่เฮาก็คำนวณเอาไปสั่ง ตัดเสียที่แรกเฮาก็เอาไปสั่งมึงโลหนึ่งมันได้ยักทอนแม่นบ่ล่ะ
ครับ
คันได้3ทอน4ทอนเฮาก็ใส่ซ้ำนั่นล่ะ มันก็พอดีมาเปลือกเขาเอาไว้ปลูกอะ
น้ำมันสิเป็นจั่งใดครับรสชาติมันน้ำของพันธุ์
นี่ น้ำมันก็หวาน แต่ว่าฮอดปีกว่าผู้นี้มันจังหอมครับปี5 เดือนปี6 เดือนนี่น้ำมันสีทองเลย
อ๋อห มายถึงว่า
แต่ว่าปีหนึ่ง
จงไว้โดนๆมาเถอะ
ปีหนึ่งรีดได้อยู่แต่ว่าบ่เต็มที่13 เดือนดีที่สุดดีขึ้นไปเลยบัดนี้
โอ้ 13 เดือน
หอมเลยว่าเถอะ
ครับ13 เดือน ผู้นั้นตั้งแต่ปลูกเอาทิ่มลงดินมันก็สิ แปดเดือนแล้วดิส่วนที่เกิดหมดแม่นบ่ครับ 3 อาทิตย์21
ครับ
มื้อมันจังค่อยแตกขึ้นมา บ่ขึ้นง่ายคือเขา
เหลืองงามเลย พอเราสางใบจั่งซี้แล้วก็บ่ค่อยมี
ครับ
อั่น แมงมานั่นเนาะ
มันบ่ได้ มีหมดบ่ขึ้นไปอยู่บ่ได้ไปไข่ใส่ครับ
ครับ มดบ่มีเลย ครับ
พ่อเคยมีปัญหาเรื่องปลวกบ่
บ่ ปวกมันย่านน้ำเด้อครับ
อ๋อคันเรารดน้ำตลอดนี่ปลวกบ่เกิดว่าเถาะ
โอ้ยหดน้ำหน้าแล้งก็หดหน้าฝนก็หดบ่แม่นปล่อยมันแห้งงอๆนี่ครับ
<chuckles>
คันปล่อยแห้งบ่ว่าแต่สิอยู่ไสมีปวกหมด อยู่นี่โพ้นปวกข้างหลายน้ำแถวป่าอ้อยมัน แต่ว่าบ่กล้าลงไปมันขาสั่นเนาะมันตายซั่นแล้วถูกน้ำหงมันน่ะ
<chuckles> ป
ปลวกขาสั่น
วกตายก่อน <chuckles> ปวกขาสั่น
<laughs>
ปลวกขาสั่น
โอ้ยตายงอมๆอีดินเนาะน้ำไหลรัวๆลงไปมันสิเหลือเด้เนาะ
ตายน้ำ ปล วกตายน้ำปลวกมันลอยน้ำบ่เป็นอีกต่างหาก
โอ้ยส่วนที่ขึ้นมาจากหูมันตายแล้ว
อืม
อย่าไปคิดยากว่าปวกสิกินบ่กินบ่กินกันหดน้ำแต่ว่าคันผู้ใดบ่มีน้ำไปปลูกตามบุญตามกรรมได้สักกรรมครับบ่ได้บุญเด้
อื ม
อ๋อ
เออ
เนี่ย
อยู่หันเราพร้อมน้ำบ่ฮะนี่ครับอยู่หันหม้องอ้ายสิปลูก
น้ำ
ต้องมีน้ำ
ครับ มีอยู่แม่นบ่
มีน้ำ
โอ้ยคันมีน้ำ
ระบบน้ำใช้โซลาร์เซลล์สูบ
อ๋อ
โอ้ยปัจจัยหนึ่งคือน้ำผู้ใดปลูกกับเปลี่ยนวัน
อย่างดี
เพราะว่าเราปลูกเอาน้ำเนาะอ้อยนี่เนาะ
ครับ คือว่าอ้อยรีดน้ำนี่มันก็มักน้ำเขาอ้อยโรงงานนี่นี่ครับ
ครับ
มันสิบ่ได้แข็งแรงพอเขา คันขาดน้ำเพิ่นคันปีหนึ่งจังว่าโอ้ยกูไปตัดอ้อยกูก็น่าบ่ได้ตัดจักลำ ตายหมดนี่ดิน
อ้อยโรงงานนี่ผมเห็นลางหม้องเขาเจ้าก็อยู่รอซี่เลยแหมให้น้ำท่วมเสยแหม น้ำท่วมบัดพอแต่น้ำมันเซาท่วมก็งามคือเก่า
ครับแม่นอยู่
มันก็ท่วม
งามได้แต่ว่า
เป็นบางคราวหรอวะ มันบ่ได้ท่วมตลอด
คันที่ น้ำท่วม ป้างนี่ตัดไปรีดนี่มันสิสีบ่งาม
อ๋อ
มีแต่นั้น
โอ้
สีมันสิออกดำ
อันนั้นก็พันธุ์เดียวกันที่แต่ว่าลำ
พันธุ์เดียวกัน
บ่ทันได้เหลืองเนาะ
บ่มันอ้อย3 เดือนไหมครับมื้อนั้นเนี่ย
อ้อยอ่อนอยู่
อ้อยอ่อนอ้อยบ่ทันพอขายหยังนี่
อ๋ออันนั้นมันคือยังบ่เป็นหลุมคือจั่งซี้พ่อ
เปลี่ยนคือกัน มันหลายต่อมันหลายต่อ
โดนมามันเรียบบ่
มันหลายต่ออันนี้จักหน่อยมันการ บ่ได้เป็นหลุมคือกันจักหน่อย
โดนแล้วก็ต้อง
อ๋อ
อันนี้ตัดไป3 เที่ยแล้วเนาะ
ตัด3เที่ยแล้ว
อ๋อ
อ้าว
เนี่ยเที่ยที่ที่เริ่มตัดอีกยังอีก 3 เดือนน่ะ
แสดงว่าปลูกแล้วปลูกแล้วบ่ได้ปลูกอีกปานใดตัวนี้
ตัด3 รอบแล้ว
โอ้ยตั้งแต่คุณหมอเพิ่นมา ทายเพิ่นมันตัดไป3 เที่ยแล้ว
อืม
เนี่ยป้าเนี่ยเนาะ
ครับ
ปลูกใหม่ๆอ่ะ
แม่นครับ
มันก็ปีกว่าแล้วดิเนาะ2 ปีแล้ว
ครบปีเลยครับพ่อแม่น
นั่นละตัดไป3 เที่ยแล้วเนี่ย นี่แล้วเที่ยที่ที่ตัดไปนี่แล้วนี่เว้ายังบ่ตัวกันวันเถอะครับ
ผมเฮ็ดอยู่บ้านผมมันเฮ็ดการเกษตรเกี่ยวกับด้านประมงเน้นด้านประมง
แต่ที่ก็ปลูกเยอะแค่เนี่ยมั่งกินวันมาปลูกไม่อีก
ผมเลยได้ยินเห็นหมอตอบ
เชือกนี่เราดึงไว้
แนะนำก็เลยว่า
ช่วงนี้แม่นบ่ครับตอนที่มันขึ้นสูงๆเพียงหน้าอกนี่แม่นบ่เราจั่งดึง
อ้ายสิพาไปเบิ่งเพิ่นว่า
ตอนหมอเพิ่นมาไทยว่าบ่ทันได้ปลูกที่มื้อเนี่ย
ตอนต่ำๆเราบ่ดึงก็ได้เนาะ
มีแต่ส่ำใดแต่กี้ มีบ่ทันหลายบ่
ผมว่า
เคยปลูกมาก่อนอยู่
มันจั่งสิบ่ล้ม
แต่ว่าได้โซนถิ่มมากัน
มันดึงไว้อยู่หางลม
ครับ ครับ
แล้วไปปลูกกัน คันมันแก่ฮอด5 ปีก็เอาถิ่มนะครับ
อ๋อโอ้ 5ปีนี่รื้อเลยบ่
มันขึ้นโคน นี่เลย มันขึ้นโคน
ครับ
แต่ว่าก่อนสิรื้อเราก็ตัดตัวใหม่นี่ไปปลูกหม้องใหม่
ครับ
ตัวเก่านี่ไถบ่
ก้นออกจ้างเขาก้นออกคุ้มละ10 บาท ก้นเหงาออกเข้าได้คุ้มพร้อมบัดนี้
อา
แต่ว่านี่เพิ่นดึงเชือกงามแหมอ้ายเบิ่งเชือกเพิ่นแบบ
เออดีเนาะ
คันเฮ็ดจังซี่มันสำบายใจมันบ่นึ่งคือหมู่นั่น
ครับ
มันพร้อมสิขายเลยบ่เฮ็ด
เชือกผูกเป็นแถวเป็นแถวมัดไว้เลย
อ๋อเชือกมัดไว้เลย
ครับบ่ให้ล้มเลย
เดี๋ยวยังไว้
เฮาตัดหมู่นี่แล้วมันสิขึ้นมาใหม่เองสีแต่ว่ามันสิแน่นมือตึงๆขึ้นมา
ครับ
บ่ได้เสียดายเนาะมันวันเนาะ โอ้ซ่าสิมันขึ้นมาทักเป็นร้อยเนาะพุ่นแล้วคันบ่
ว่าหมู่นี้มันคายบ่นี่มัน
ลูกมึงไปมีไหล บ่แม่นสิงคโปร์ขนเด้หมู่นี่เป็นสิงคโปร์น้ำผึ้ง บ่ค่ายนี่ ลำก็บ่ค่ายแม่ไปลูกเบิ่งนี่นั่งอยู่ บ่เห็นอ้อยใบอ้อยบาดนี่เสียนี่ผู้ใดมา
โอ้ ดีเนาะมองนี่ว่าต้องทำน้ำยากต้น
บ่แล้ว แต่ปานนั้นน้ำสิท่วมมันอยู่ นั่นมันเกิดเยอะหมูตัดลงไปมันเกิดเองเนี่ยบ่ได้ปลูกเด้นี่
โอ้
ตัดลงไปมันเกิดเองก่อนเคยจงมันไว้
นั่น เบิ่งคุณสมบัติของมันแหงลงไปอันแหงถือน้ำแหงห่างออกหลายแห
หลายแห่งลำอ้วนวะ
งล่ำบ้วนมัน
รอดเลยอยู่รอด
แปลกมอง
เอาสังเกตเบิ่งนั่นขอแต่ว่ามันคันปลูกขอแต่มันเกิดขึ้นมาแล้วน้ำขังยังไงก็บ่ตาย
อืม
นี่ครับปลูกไปก็ได้ แต่กี้ก็ปลูก
รอบสระรอบสระครับ
ตอนมาไทยกับหมอเพิ่นก็ปลูก2
หมดเลย
คูณ 2คือแปลงเห็นอยู่นั่นล่ะ บัดนี้มาเอาเม็ดเดียวเม็ดเดียวแต่ว่าห่างกว้างอัน ข้างกว้างว่างเอาเกียร์น้อยอยู่2 เมตรอยู่
ไปเลยครับ พาเพื่อนๆมาชมสวนนะครับ สวนอ้อย
ทางนี้ก็ 6 เดือนพร้อมกันกับอัน
คั้นน้ำ พ่อเป๋
หมู่แถวเชิงละ
อันนี้พร้อมกันกับหมูเท่าเทิง 6 เดือนคือกัน
ครับ แต่ว่าอันนั้นรุ่นอยู่นั่น อันเฮาผ่านมา
คุมมึงอีกวะ
นี่6 เดือน
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27เอาแสดงว่าอยู่ใกล้น้ำเท่าได้แห้งหลายตัวนี้
มันก็ว่าใกล้มันก็หลายแล้วหยัง
ขึ้นอยู่กับเฮาปล่อยว่าเฮาสิเอาจักอันนั้น
เออ
ในกอหนึ่ง
เฮาเสียวจักก่อเฮาเสียวจักลำตัวนี้คัน
จักลำ ครับ
เฮามองมันว่าถ้ามันสมบูรณ์เฮาก็เอาหลาย
ครับ
มันน้อยไงนี่ครับคันตัดออกไปอ่ะ ตัดบ่ทันได้ถึงเดือนนี้เนี่ยขายไปนี่มันขึ้นมาซ้ำนี่ มันยากแต่ปลูกที่แรกบัดนั้นขั้นตอนตัดนี่ตัดทิ่มไปในมือขึ้นมาหลาย ขึ้นมาหลายนี่สิได้มาคัดเอาดิครับสิเอาไว้20 กว่าหรือสิเอาไว้10 กว่าแล้วแต่ใจเฮา
อ๋อ
อันปลูก ตอนที่2ที่3ที่4ไปเนี่ย
จังคัดเอาอันงามๆไว้บัดเถาะ
คัดเอางามๆไว้
ครับ
เนี่ยอ้อยมันก็เป็นหญ้าชนิดหนึ่งเนาะ
ครับ
หญ้าชนิดหนึ่งที่บอกไงว่าหญ้าไปใช้เนี่ย
สิตัดไปแบบใดก็ว่าตายถมไปถมมีจริงๆคือผมพาไปเบิ่งเห็นไหม
ปล่อยไว้มันก็ มันก็จะเกิดเนาะ
ครับ
หมู่นี่ล่ะถมไป
หน่อมันก็ยังเกิดขึ้นมา
มันขึ้นมาเลย
ที่เป็นหญ้าชนิดนึงที่รสหวานเท่าไหร่
ครับ
มันหวานแบบไหน
ว่าสิมาตัดลาดนี่ประตูรถเป็นเพิ่นเอาหลายตันมันเถอะ
อ๋อ
อ๋อนี่
รถใหญ่เข้าทางนี้
งามเนาะเบิ่งอ้อมไปนี่บู๊ยนะ
<chuckles> ครับ
เพิ่นว่าเอาวางมันบ่ได้แบกนี่ล่ะพะนะหมู่เพิ่น
ครับ
อ้อมไปนี่
มาตัดอ่ะ
บักหลายหนึ่งถึงแต่อ้อมสานี่
ก็คือว่าธรรมดาสิขายนั่นก่อนแต่ว่าเพิ่นนั่งว่าอยากได้หนีเอาหนีให้วะ
ครับ
อ๋อ
ว่าโอ้ยหมวดผมบ่ไปแบกที่ไกลสิแบกมาใส่หนีแล้วพะนะ
แล้วแต่ผู้มักเอาเลย <chuckles>
แล้วแต่ผู้มักสิว่าซั่นน่ะ
เลือกเอาลำที่มักเลย
แม่นตัดเป็นกอไปเลยหมู่นี่
เริ่มแรกเลยพ่อเอามาจากไสแรกๆเลยก่อนสิเอามานี่
บ้านล่มเก้าล่มกระหม่อมดงมูลนี่เลาะบ้านหนองขบเลาะบ้านแค่ตะวันนี่
ทางใด
นี่เหรอดงมูลกาฬสินธุ์นี่ไหม
อ๋อ โอ้เพิ่นก็ปลูกจั่งซี้คือกัน
โอ้ยเอามาจะโดนแล้วดิพ่อสวหาจีบคุณหังบ่ได้มาปลูกไถ ปลูกไถหญ้านี่เปียจะยี่เป็นพ่อค้าเนาะเลี้ยงงัว มาให้งัวกินไปกับผลหญ้าไป
อ๋อ
โอ้คนหญ้าไป
บัดนี้อยู่ต่อไปต่อมาเศร้าค้า จึงมาปลูก
ฮู้บ่ว่ามันเป็นมาบีบน้ำขายได้แต่กี้
โอ้ยหูเขาเจ้าบอกหัดพันเนาะสิงคโปร์น้ำเพิงเขาเจ้าบอก คนช่วยนี่ไปอยู่อ่ะ เบ้าช่วยๆแต่ว่าเป็นบ้านลมเก่านายหลวงเพิ่นตั้ง
อ๋อ
บ้านลมเก่าอ๋อบ้านลมเก่า
เนี่ย ครับ
คล้ายๆกับไอ้หมู่บ้านของ
ผู้ว่านจัดสรรให้
เพิ่นเฮ็ดเป็นบ้านพระราชทานแบบไอ้
ครับครับครับนั่นล่ะ
บ้านเอื้ออาทรจั่งซี้
จะว่าเพิ่นเอามาแต่ไสจะเพิ่นบอกว่าสิงคโปร์น้ำเพิงนี่เอาพ่อนะ
อืม
การ ตั้งชื่อของเขาเจ้ามาเลยจำเอานั่นแหละ
เอาตามนั้นเลยว่าซั่น
ก็ตามนั้นเลย
ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับเผื่อว่า
จะว่าเอามาจังไหนพ่อสอนคนรุ่นแก่ก็ผม
คนที่อยากดูบอกว่าให้ลุงต๋อมมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งลุงต๋อมมาตามถ่ายให้แล้วครับ
ซื้อมาจะโดนคักตัวนี้พ่อสอนหาสีผมจำได้อยู่ แต่ว่าพ่อได้มาปลูกเฮ็ดพ่อสอนหาสีเลยดิเอามาปลูกปนหญ้านี่เสีย
<chuckles>
ตัดรีด ตัดแล้ว แต่กี้ว่าซื้อเครื่องรีดดอกตัดโยนเองมันยำกินรถ
อัน
มันก็บ่ทันแก่เนาะ
บาดนี้อันนี้ก็ตัดยอดให้งัวกินคือกัน
คือกันตัดใส่สมกันกับหญ้าเลยถือเข้าห้างเลย
โอ้ สมกันเลย เออ
แต่ว่าคันรับใจแจงที่ ไปสับให้งัวกินกินดีกว่าหญ้านี่เสีย
อ๋อ
มันหวานเนาะครับ
มันหวาน สมัยเขามีเคียงสับขึ้นมานี่แม่นบ่ล่ะ
ครับ
โอ้ยบ่ได้คิดยากเรื่องงัว นี่ได้สับลำไว้หมูหน่อยๆแน่ๆสับให้มันกินไปเลย
ลุงต๋อมกำลังเดินตามพ่อเป๋เพราะว่า
บ่ได้ไปหาว่าเกี่ยวหญ้าพวกใดเนาะบ่ได้ว่า
มีพี่ๆสนใจอยากจะปลูกมาดู
ลำใดบ่งามบ่ตัดแล้วอ้อยเฮา
พ่อเป๋ก็เลยพาเดินชมสวน
เอาไปงัวกินเลยสิ
ลุงต๋อมก็เลยได้โอกาสนะครับ มาตามด้วย เผื่อเพื่อนๆอยากชมว่าเป็นยังไงบ้างปีนี้
คันปลูกที่มันก็สิลำน้อยลงไปนี่ครับ หลักการก็ปลูก2 คูณ 2เนี่ย กว้าง2 เมตรยาว2 เมตรนี่ล่ะให้มันเสมอกันไปเลย ตอนท้ายตะกี้ผมปลูก2 เมตร10 เส้น2 เมตรนี่ล่ะย่างต่ำปลูกอ้อมสานี่
ลำงามเลยครับช่วงนั้นสวย
งาม ครับ
โอ้เลี้ยวไปงามเลยพ่อเป็นทิวเป็นแถวงามเนาะมันนี่อุ้ยพุ่นน่ะจนว่าสุดลูกหูลูกตาเนาะที่
ครับ <laughs> ครับ
สวย
ย่างมาเนี่ย ก็สิอ้อมนี่
เดี๋ยวนี้อย่าว่ามันสิเท่าใดขุมแล้วมันนับหลงแล้วปลูกไปเรื่อยๆหมู่นี่คือว่าได้เรียกลำตัดเอาแล้วก็จงกินไปเลยแต่ว่าบ่ดี
อ๋อ
มันบ่เป็นหุ่นเป็นหยังมันเถาะ การตัดดีน้ำดีอยู่หมู่เนี่ย ไปหาเรียกตัดแต่มันตัดยาก แต่ว่ามันได้ขายอยู่เมื่อปีกันเฮ็ดเป็นแบบน่ะ
แต่นี่ไม่ขายเบิดปี คือว่าคันต้นนี้
ตัดออกแล้วหมู่นี่ก็ใหญ่ก็ใหญ่แล้วเนาะ
พอรีดน้ำก็ตัดออก
จ้า
หมู่ใหม่ก็แซงกันไปเรื่อยๆ
แซงขึ้นแบบนี้ละนี่ละ
อันนี้สำหรับรีดน้ำ
สำหรับรีดน้ำ
ดีดีดี
ที่มักแบบใดท่านละนี่ตัวอย่างสู่แนว อันนี้ตัดปวดข้าวเดียวกับน้อมูมันก็กระดึกขึ้นมาอีก น้อยเดียวยางมาหุ่มมัน ว่ามัน ปีกว่าแล้วที่ว่าท่านกับฟาดไปรีดน้ำ
โอ้นี่มันอ้อยควนติ
อันนี้อ้อยดำบ่พ่อคืออิหยัง
โอ้ยเวินเกียงพนาซื้อมันน่ะ
อ้อยเหวินเจียง
โอ้เกียง
ซื้อเขามา ขอตาละ10 บาท
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขาลงมา100 ตานี่ เขาขายตาละ9 บาทเดี๋ยวนี้ เขาลงมาเรื่อยๆแต่ตอนผู้ลูกซื้อมานี่มันขอตาละ10
อ๋อ
บาท
เขาเอาไว้ควันบ่ครับหรือว่าเอาไว้
เอาไว้ควร
อ๋อ
ครับสอกิน อันนี้ แต่ว่ารีดน้ำเขาว่าน้ำมันดำภายในก็สีดำตัวเปียก
ครับ มันดำตามเปลือก <chuckles>
ทำตามเสือก
ดำตามเปลือก
แต่ว่าพอเขาบายนี่
ครับ อ๋อ
มันสิเปียกมันสิเปาะที่ครับ
ครับ
เปียกมันเป็นเปาะๆนั่น
ครับ อ๋อ จะเปราะจะแตกง่ายสำหรับเป็นอ้อยเคี่ยวว่าซั่นเถาะเคี่ยวกินเลย
นี่ แม่นอ้อยเคี่ยวกิน
ครับ
แต่ว่าปลูกเรียนไปเสร็จแล้วฮะแต่
อืม ครับ
คนอยาก
อันนี้ก็ตัดไปแล้วมั้งนี่รอบก่อนผมมายังนั่นอยู่ ตอนนี้ตัดแล้ว
อ๋ออันนี้รอบก้อนนี่ ตัวนี้ก็ ยังงามอยู่
มันตัดออกสิ
<chuckles>
มันมีแต่แมงกินแม่อ้อยอันนี้แม่แปลกวะ
อืมอ้อย เหวินเจียง
แปลกนี่เหวินเจียงเนี่ย
เหวินเจียง
ครับครับเหวินเจียงนั่นล่ะตัวอย่างมันนั่นล่ะไปชนออกมาตัดออกมา
แมง มันเกาะแมงมันสิกรอบคือกันมันก็สิกินง่าย
แมง กิน เอามาปลูกร่องมาท่านได้ขายได้หยังเนาะมาปลูกว่างได้ยักเดือนนี่
ครับ อืม
4-5 เดือนนี่ล่ะเหวินเจียงอ่ะ
ครับ ตัวนี้ก็ตัดไปหลายรอบแล้วเนาะพ่อแม่นบ่สวนนี่
โอ้ยหลายรอบถึงจะ กับพร้อมกันกับป้านั่นล่ะปลูกไล่ๆกันมาเลย
หลายรอบแล้ว
หลายรอบ
ต้องให้ใหญ่กว่านี้ก่อนยังขึงเสียกมันเนาะพ่อ
เออเขาฟังรักไว้ กันเผลอๆกันฮอดหน้าแล้งบ่ขึงพร้อมพุ่นแล้ว
โอ้มันบ่ล้ม
อ๋อ
มันบ่ล้ม นี่แหละ อันหมู่นี่ก็ตัดก้อนแปลงนี่เนาะตัดมาฮอดซื้อนี่
นี่คือ
โดนเติบก็ยังได้มาตัดนี่ มันก็เลยน้อยกว่ากัน
ป้องกันการล้ม หน้าฝนหน้าลมพายุ
มันก็ ว่ามีแนวเฮ็ดเนาะก็แจ้งมาคันผู้ใดมันก็ลงมาเฮ็ด กันนั่นก็จ้างเพิ่นตื้มไปแน่ไปซั่นล่ะ
งามเลยโอ้นั่นเพิ่นหมู่นั่นเพิ่นก็สั่งไว้บ่ครับ แม่นบ่
งานให้มันตัดเขากล้องเลยบุ
กำลัง เอาไปส่งครับ
โอ้ครับครับ
ตัดเอาไปส่ง
เดี๋ยวไปชม
ถ่ายเอาไปเลยก็ได้ เนี่ย 20 กิโล
<laughs> 20 กิโลจะได้ประมาณนี้
เนี่ยแหละ20 กิโลเป๊ะเลย
ครับ
เขาตัดเขากล้องแฟดเครื่องมือ
ส่ง Delivery แฟลช
อ๋อ ครับ นี่
เดี๋ยวเอาจักโลครับอันนั่นก็เจลูกไปตัดให้
คัด
ต้องเลยว่าเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไปหาเล่า
ครับ
ว่าเอาไปมันออกก็ได้หรอกจ้ะเอาไปเลย
โอ้ยเขาก็สิสั่ง
มันต้องชั่งกันนะครับมันก็ตายเลยนะดิ
มันจังนี่ครับมันจัง
เลยนะ
อืม
ไปเอาว่านั่นน่ะเห็นว่าถอนไว้น่ะตัดกิ่งมันออกน่ะเยอะอย่างนี้ไม่ดีหรอกเอาอย่างนั้นน่ะดีกว่านะอ่อนๆน่ะ
อืม
โอ้ยหมดแดงอีกหมด
เอาละครับวันนี้ลุงต๋อมก็คงพาเพื่อนๆมาเดินชมสวนอ้อยสิงคโปร์ของพ่อเป่ไว้เพียงเท่านี้นะครับสวนพ่อเป่นะครับอยู่ที่บ้านอ้นตำบลหัวช้างอำเภอจตุรพักตร์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับหากเพื่อนๆผ่านไปผ่านมาก็แวะมาเรียนรู้ได้วันนี้ลุงต๋อมพามาดูเกษตรกรผู้สนใจมาเรียนรู้เฉยๆครับก็เอามาฝากเพื่อนๆเดินอย่างเดียวไม่ได้สัมภาษณ์ไม่ได้ถามอะไรพ่อเป่มากนะครับก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะถูกอกถูกใจเนาะฝากด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามกด Subscribe กดทุกอย่างเลย <laughs> คอมเมนต์ด้วยว่าดูอยู่นะครับวันนี้ลาไปแล้วขอบคุณและสวัสดีครับ